สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยพามาเก็บฟักข้าวดู นี่ลูกนี้เขาก็แดงนะคะเนี่ยค่ะ ดูลูกข้างบน นี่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 เดี๋ยวพี่ต้อยจะเอาตะกร้อสอย นี่ค่ะ แดงค่ะดู แดงหลายลูกเลยอะ่ะ เยอะค่ะ ฟักข้าวนี่เขาบอกประโยชน์เยอะเอาไปทำน้ำกินนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอย <laughs> แต่มันอยู่สูงเดี๋ยวเอาตะกร้อก่อน ค่ะ พี่ต้อยก็ตัดฟักข้าวแล้ว <laughs> สอยได้สามลูกแล้วค่ะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดลูกนี้อีกค่ะนี่ค่ะ อันนี้สามลูกแล้ว เขาบอกเอาไปทำน้ำกินทำอะไรกิน ถ้าอ่อนๆนะ แกงได้นะคะ แกงส้มต้มจิ้มน้ำพริกได้ นี่ ดึงมา นี่ลูกนั้นก็ลูกนั้นก็นั่นค่ะ แก่แล้วเขาบอกเอาไปทำน้ำนะคะ ทำน้ำฟักข้าว ตัดยาวๆหน่อยจะได้สวยๆลูกนี้ดึงลูกนี้มาด้วย ตัดลูกนี้ก่อน นี่ค่ะ ตอนไปตลาดเนี่ยตามตลาดน้ำแม่แม่ค้าเขาจะเก็บมาขายนะ โอ้ยชุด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 ยอดมันก็ต้มจิ้มน้ำพริกได้นะ ยอดฟักข้าวอ่ะ เนี่ยยอดเขาก็คล้ายๆยอด คล้ายๆยอดสับปะรดเลยค่ะเนี่ยค่ะเมื่อก่อนพ่อพี่ต้อยเก็บใส่แกงหน่อไม้นะ เนี่ย ยอดค่ะ อันนี้เราเก็บลูกนะ ลูกมันถ้าสุกอ่ะ ปั่นทำน้ำกิน น้ำฟักข้าว แต่ถ้า อ่อนๆนะต้มจิ้มน้ำพริกแกงได้นะคะ นี่ เดี๋ยวลูกนี้ ลูกนี้มัน มันแก่แล้วมันสุกแล้วอะ เยอะค่ะขึ้นเต็มเลย มันขึ้นบนต้นว่าค่ะ นี่ค่ะ เอามาเก็บฟักข้าวเยอะเลย ดัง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  โอ้ยสวยสวยกันเลยค่ะ ให้ดู ค่ะเหงื่อตกเลย โอเคนะคะ ไม่ประมาทการอย่าตกเราจะสู้โควิดด้วยกัน thank you ค่ะ ดอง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  เก็บฟักข้าวค่ะ เยอะเลยดูค่ะดู ฟักข้าวเต็มเลยดู หนักค่ะ หนักค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ อืม โอ้ยหนักไม่ไหว